สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะไปแก้ปัญหาไฟ T - Belt กระพริบนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดกุญแจดูนะครับนี่เลยนะครับ เราจะเห็นว่าไฟ T - Belt นะครับมันกระพริบแบบนี้ นะครับมันส่งผลไปยังตัวเรือนไมล์ของเรานะครับตัวเลขของเราเนี่ยนะครับมันจะไม่โชว์นะครับแล้วก็นะครับเกจน้ำมันมันก็จะไม่ขึ้น นะครับทีนี้ นะครับ สาเหตุนะครับที่มันเกิดแบบนี้เพราะว่าตัว capacitor นะครับในเรือนไมล์เนี่ยนะครับมันอาจจะเสื่อมสภาพนะครับทีนี้มันมีชุดของมันนะครับมีชุดของมันนี่เลยนะครับอันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ หรือ Lazada ก็ได้ครับมีขายทั่วไปนะครับมีทั้งหมด5ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดนะครับเรือนไมล์แล้วก็ เอาของเก่าออก นะครับแล้วก็บัดกรีของใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดนะครับ รุ่น Vigo นะครับรุ่น Vigo ที่ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ย นะครับก็ตัวคาปาตัวนี้แหละชุดนี้แหละนะครับที่มี5ตัวนะครับ เป็น Vigo ตัว05นะครับถึงตัว08นะครับ ก็เป็นเรือนไมล์เดียวกันนะครับ โอเคนะครับลองมาดูวิธีการถอดนะครับ ผมจะทำการถอดเรือนไมล์นะครับ การถอดเรือนไมล์ ทีนี้ มันจะมีน็อตอยู่ข้างบนนะครับจะมีน็อตอยู่ข้างบนนี้ น็อตอยู่ข้างบนนะครับเครื่องมือที่ผมใช้นะครับมันก็จะมี ไขควงแฉก นะครับไขควงแฉก แต่ว่าถ้าใครมีไขควงที่มันแบบ สั้นๆนะครับก็ใช้ได้นะครับอันนี้ผมใช้เป็นบล็อกนะครับชุดนี้ นะครับอันนี้เราแค่ขันให้มันคลายๆนะครับมันเป็นแค่คลิปล็อกนะครับ ขันให้มันคลายๆนะครับผมลองขันดูนะ คลายๆ นะครับจากนั้นนะครับ เรามีไขควงนะครับผมใช้ไขควงวัดไฟนะครับที่มันเป็นปากแบนแบบนี้นะครับ เราคลายอันนี้ให้มันคลายก่อน ครับอันนี้ให้มันคลายก่อน ปึ๊บมันเป็นเหมือนคลิปล็อกนะครับนี่ เป็นเหมือนคลิปล็อกเราก็เอาปากไขควงนี่แหละนะครับมา แงะตรงนี้ออกนะครับนี่ แล้วก็สามารถที่จะดึงออกมาได้เลยนะครับมันเป็นคลิปล็อกแบบนี้นะครับ เป็นคลิปล็อกแบบนี้เนาะ ของเดิมมันอยู่อย่างนี้นะครับติดปุ๊บนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเอาไขควงเราเนี่ยนะครับคลายให้ตัวนี้มันหลุดออกมาแล้วเราถึงจะดึงออกได้นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปอันนี้มันดึงออกได้เลยนะครับ มันจะมีตัวล็อกซ้ายขวานะครับล็อกซ้ายขวา ตำแหน่งมือผมนะล็อกซ้ายขวานะครับเดี๋ยวผมลองดึงดูนะ ลองดึงดูนะครับนี่นะครับ มันเป็นแค่ตัวล็อกนะครับตัวล็อก อันนี้เราก็สามารถที่จะเอาออกได้เลยเนาะ นะครับอันนี้คือครอบเรือนไมล์นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเอาเรือนไมล์ออกมาได้นะครับ ก็จะมีตัว สกรู เรียวปอยอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับ1ขวามือนะ2ซ้ายมือนะครับ3อยู่ด้านบนอีกตัวหนึ่ง อยู่ด้านบนอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ อยู่ด้านบนอีกตัวหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมเอาไขควงนี่แหละนะครับเครื่องมือพื้นฐานเนาะคลายออก นะครับ ออกแล้ว1ตัว นะครับ2ตัวนะครับ3ตัวนะครับตัวด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะดึงเรือนไมล์ออกนะครับก่อนที่จะดึงเรือนไมล์ออกเรานะครับควรปิดสวิตช์กุญแจก่อน นะครับ อันนี้ผมปิดสวิตช์กุญแจนะปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ถอดออกเลยนะครับ ทีนี้ เราถอดน็อตออกแล้วนะครับ สามารถถอดออกได้เลย เนาะ สามารถถอดออกได้เลย มันจะยากหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เราก็ถอดตัวนี้ออก ถอดชุดนี้ออกนะครับถอดชุดนี้ออก ชุดนี้ออกเนาะนะครับ แล้วก็ชุดด้านล่างออก เดี๋ยวนะครับสักครู่ นี้เราก็แค่ดึงออก นะครับเราก็แค่ดึงออกเนาะ เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ สักครู่ อันนี้จริงๆเราเอาตัวนี้ออกเลยก็ได้นะครับ เราเทปออกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็แค่นะครับเอาเทปมาพันให้ตัวนะครับ มาพันให้ตัว สายไฟเนี่ยมันติดกับชุด กระเดื่องชุดนี้นะครับผมแกะอย่างนี้เลยแล้วกันนะ นี่เลยเนาะ เดี๋ยวตอนประกอบนะครับตอนประกอบเราก็จะใช้เทปดำพันใหม่เนาะ มีเท่านี้เองครับมีแค่ปลั๊กเจ้านี่แหละนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวนะครับ ขั้นตอนถัดไปเนี่ยนะครับเราก็ จะคลายนะครับ จะคลายน็อต นะ เปรี้ยวปล่อยนะครับ2ตัวแล้วเราก็จะดึงฝาครอบนี้ออกมานะครับเราก็จะมาทำการ เปลี่ยนนะครับเอาของเก่านะครับคาปาของเก่าออกแล้วก็เอาของใหม่นะครับใส่เข้าไป โอเคครับหลังจากนั้นนะครับผมจะเอาตัวกระจกครอบนี้นะครับออก นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวบ่าล็อกของมันอยู่นะครับผมใช้ตัวไขควงวัดไฟ นะครับ ในการดันมันออกมานะครับ ลองมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราสามารถ นะครับจะมีบ่าล็อกของมันอยู่นะครับแล้วก็ นะครับจากนั้นก็ ดึงมันออกมานะครับเราค่อยๆดึง ส่วนข้างหลังนะครับข้างหลัง ก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับเป็นสกรูเกลียวปล่อยนะครับซึ่งผมได้ถอดก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สกรูเกลียวปล่อย ครับเราใช้ไขควงแฉกนี่แหละนะครับขันออก นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึง นะครับ มันก็จะมีบ่าล็อกอยู่นะครับค่อยๆดึงมันออกมานะครับ เนี่ย ค่อยๆดึงมันออกมานะครับ มันจะมีบ่าล็อกของมันอยู่นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเห็นแผ่นปริ้นนะครับ ของเรือนไมล์ นะครับ ตัวที่นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนนะครับตัว capacitor ซึ่งมันอยู่ข้างในนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เราจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับจะถอดตัว เข็มรอบนะครับเข็มกิโลเมตร เข็มความร้อนแล้วก็เข็มน้ำมันเนี่ยออกก่อนนะครับ เรามาดูวิธีการถอดนะครับ เรา จะดึงออกมาตรงๆเลยนะครับชุดนี้นะเราจะดึงออกมาตรงๆเลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้น่าจะเป็นแกนเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดูนะครับ ผมจับอย่างนี้เลยนะผมจับอย่างนี้แล้วผมดึงมาตรงๆเลยปึ๊บอย่างเงี้ยครับดึงมาตรงๆเลย นี่นะดึงมาตรงๆเลยนะครับตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่า มันจะมีแกนเล็กๆนะครับนะเห็น แกนเล็กๆเห็นไหมครับแกนเล็กๆอยู่ ค่อยๆดึงแบบระมัดระวังนะครับ ผมดึงตัว เข็มนะครับเข็มรอบออกไปแล้วนะครับต่อไปนะครับผมก็ดึงตรงๆเหมือนกันนะครับเป็นเข็มกิโลเมตร ค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึง ค่อยๆดึงนะครับ นี่แบบดึงตรงๆนะครับแต่ว่า มันจะแข็งๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เหลือ2เข็มนะครับนี้เราก็ดึงเหมือนกับ นะครับ2เข็มที่เราดึงออกตะกี้นี้นะครับ จะแข็งหน่อย ดึงตรงๆนะครับ ต่อไปเหลือเข็มน้ำมันนะครับ ดึงตรงๆนะครับ นะครับอันนี้เราก็จะเอาแผ่น นะครับชุดนี้ออก อย่างนี้ต้องทำการ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ใจเย็นๆนะครับเราใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ต้องรีบร้อนนะครับ นี่ดึงออกมาเลยนะครับดึงออกมาเลย นะครับ เสร็จแล้วเราก็พลิกมาด้านนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีบ่าของมันอยู่นะครับ จะมีบ่าล็อกของมันอยู่นะครับตำแหน่งนี้ นะครับ อย่างนี้ครับจะมีบ่าล็อกของมันอยู่ นะครับนี่ ตำแหน่งที่นะครับควรจะระมัดระวังนะครับผมว่าน่าจะเป็นตำแหน่งนี้แหละนะครับที่เป็น ตัวเลขนะครับตัวจอนะครับ ที่บอกเลขไมล์นะครับ ตำแหน่งนี้น่าจะระมัดระวังนะครับเพราะว่าดูแล้วมันน่าจะเป็นขา IC นะครับตัวแบบยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะอันนี้ออกนะครับแกะอันนี้ออกก่อน อันนี้ผมเอาบ่าออกหมดแล้วนะครับ แผ่นปริ้นนะครับหลุดจากตัว บ่าลบหมดแล้วนะครับทีนี้ผมจะ ลองนะครับลองดึงตรงๆดูนะครับ เราต้องเบาๆนะครับเหมือนมันจะฝืดๆนะครับผมว่าตำแหน่งนี้สำคัญที่สุดน่าจะเป็นตำแหน่งนี้แหละนะครับที่บอกเมื่อสักครู่นี้ตำแหน่งนี้นะครับ เราน่าจะแบบ นะครับ ดึงตรงๆนะครับแล้วก็ ค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึงออกไป ก็ดึงออกไปนะครับ แต่ว่าถ้า นะครับมันแบบแน่นๆหน่อยนะครับเราใช้ ไขควงช่วยนิดนึงนะครับใช้ไขควงช่วยนิดนึงนะ มันจะได้ดึงง่ายขึ้น นี่ อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับข้างในจะเป็นแบบนี้ จุดนี้แหละครับจุดที่ผมบอกที่ ควรระมัดระวังที่สุดนะครับเราจะเห็นว่า มันจะมีขานะครับมีขามอนิเตอร์ตัวที่โชว์เลขไมล์ครับถ้าหักก็คือหักเลยนะครับ จุดนี้ควรแบบดึงตรงๆออกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับทีนี้นะครับ ตัว IC นะครับที่ทำให้เกิดปัญหานะครับ ตัวจอไมล์เราเนี่ยนะครับมันโชว์ T-Belt นะครับก็ จะมีพวกนี้เลยนะครับนี่เลยมี5ตัวนะครับ1 2 3เนี่ยชุดนี้เลยครับ4 5นี่เลย1 2 3 4 5นี่เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะมานะครับถอดของเดิมออกนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปใหม่นะครับ แต่ถ้าใครนะครับถ้าใครไม่มั่นใจ บัดกรีไม่เป็นเนี่ยนะครับอาจจะส่งร้านนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับ เนาะให้ช่างนะครับที่ชำนาญการช่วยในการบัดกรีให้นะครับแต่เราต้องมีของไปให้ช่างนะครับ นี่นะครับเราต้องมีอุปกรณ์นะครับมีของไปให้ช่างนะครับช่วยในการบัดกรีนะครับหรือว่า ถ้าเราบัดกรีเป็นนะครับเราก็ทำการถอดของเดิมออกแล้วก็ใส่ของใหม่ไปเลยนะครับทำการบัดกรีไปได้เลยนะครับ ส่วนนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวนะครับเราจะบัดกรีเองนะครับโดยใช้อุปกรณ์แบบ ง่ายๆเลยนะครับเรามีตะกั่ว นะครับเรามีตะกั่ว เรามี หัวแรงนะครับหัวแรงที่แบบ อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเรามีหัวแรงนะครับเรามี ชุดตะกั่วบัดกรีนะครับนี่เลยเรามีน้ำยา บัดกรีนะครับน้ำยาประสานบัดกรีนะครับเดี๋ยวเราลอง นะครับมาบัดกรีกันนะครับบัดกรีกันสดๆไปเลยนะครับ อันนี้นะครับผมวางตำแหน่งนะครับ ตัว นะครับ capacitor ที่ซื้อมา ใหม่นะครับนี่เลยนะครับตัวนี้นะครับ เราก็จะมีบอกอยู่นะครับเราจะมีบอกอยู่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ200นะครับ30นะครับ35โวลต์นะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ให้มันตรงนี้เลยนะครับ ส่วน2ตัวนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ2ตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวเล็กๆผมย้ายนี่ออกไปก่อนนะ ตัวเล็กๆผมหายไปไหนแล้วนะครับ ตัวเล็กคือตัวนี้นะครับตัวเล็กคือตัวนี้ ตัวนี้นะครับคือตัวนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดของเดิมออกนะครับแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ โอเคนะครับในส่วนของนะครับขั้นตอนการบัดกรีนะครับผมอาจจะนะครับ ข้ามขั้นตอนการบัดกรีไปนะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาว นะครับก็อย่างที่บอกนะครับถ้าใครไม่มั่นใจก็ ส่งร้านนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ให้ทางร้านนะครับช่างชำนาญการนะครับทำการบัดกรีให้นะครับจากนั้นเราก็ประกอบกับคืนที่เดิมนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความเสียหายของอุปกรณ์เรานะครับ โอเคครับตอนนี้เราทำการบัดกรีนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด5ตัวนะครับ1นะครับ2 3 4 5นะครับอันนี้คือชุดใหม่ นะครับ ชุดใหม่ที่เรานะครับได้ทำการ บัดกรี นะครับ ส่วนนะครับส่วนของเก่านะครับน่าจะ เป็นแบบนี้หน่อยนะครับเละตุ้มเป๊ะหน่อยนะครับผมใช้ครีมดึงออกมานะครับนี่อันนี้คือตัว ของเก่านะครับเราถอด ของเก่าออกนะครับแล้วเราเอาชุดใหม่เข้าไปนะครับทำการบัดกรีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบนะครับเรือนไมล์ของเรานะครับชุดพวกนี้แหละนะครับที่เราถอดออกเมื่อสักครู่ นะครับฝั่งนี้ นะครับเราถอดยังไงเราก็ใส่กลับคืนเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผมจะขออนุญาตนะครับตัดคลิปไปนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วนะครับประกอบเสร็จแล้วเราก็นะครับไปทดลองใส่ที่นะครับที่รถเลยนะครับแล้วก็ ลองดูนะครับ
โอเคครับหลังจากที่เรานะครับประกอบ กระจกครอบเรือนไมล์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือประกอบทุกอย่างนะครับเข้าที่เดิมนะครับสำหรับชุดนี้ นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาทดลองนะครับ ทดลองกันดูนะครับ จะทำการเสียบปลั๊ก เนาะทำการเสียบปลั๊ก ผมปิดสวิตช์กุญแจอยู่นะครับทำการเสียบปลั๊กเรือนไมล์เข้าไป โอเคนะครับ กดแน่นๆหน่อย นะครับ โอเค แล้วก็นะครับจะทดลองนะครับเราจะมาทดลองกันว่าถ้าเราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับมันยังเป็นเหมือนเดิมไหมนะครับหรือว่ามันหายแล้ว นะครับ ตอนนี้นะครับมันมีไฟตัวที่เราเปิดประตูนะเราเปิดประตูไว้มันจะขึ้นนะครับแสดงว่าปกติ นะครับ นี้ทดลองเปิดดูนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจดู T - Belt T - Belt ไม่กระพริบแล้วนะครับส่วน ไฟโชว์อย่างอื่นนะครับก็ โชว์ปกตินะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองสตาร์ทเครื่องดู นะครับ โอเคนะครับ ไฟ T-belt เรานะครับ ไม่กระพริบแล้วนะครับส่วนเบรกมือนี้ผมดึงไว้นะครับประตูเปิดไว้นะครับเบลไม่ได้คาดนะครับ ตรงนี้เป็น เลข กิโลเมตรนะครับขึ้นแล้วนะครับถ้า โดยปกติแล้วถ้าไฟ T-belt มันกระพริบนะครับตัวนี้เนาะเลขกิโลเมตรมันจะไม่โชว์นะครับตัวเกจน้ำมันก็จะไม่โชว์นะครับตอนนี้ ขึ้นปกติหมดแล้วนะครับก็ ลองไปทดลองทำดู นะครับแค่ นะครับมีชุดเปลี่ยนนะครับสำเร็จนะครับซื้อมาบัตรกีเองนะครับบัตรกีไม่ได้ก็ถอดไปให้ร้าน นะครับร้านอิเล็กทรอนิกส์บัตรกีให้นะครับแล้วเราก็มาประกอบ เข้าที่เดิมนะครับส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือก็น็อต3ตัวนี้นะครับ เราก็จะขันเข้าตามปกติ นะครับ ก็นะครับส่วนการประกอบนี้ผมจะไม่ประกอบให้ดู นะครับ ก็ถอดมายังไงก็ประกอบเข้าแบบนั้น นะครับ โอเคครับก็ ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ